สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำบ๊วยดองกันครับผม เริ่มแรกเราก็ต้องมีอุปกรณ์กันก่อนครับบ๊วยนี่ ผมก็ทำการเอามาล้างกันก่อน ช่วงที่เราเราล้างก็ล้างให้สะอาดเลยนะครับล้างเสร็จแล้วเราก็ต้องแกะเอาไม้จิ้มฟันทิ่มๆแกะไอ้จุกดำๆตรงตรงปลายนี่ด้วยนี่ แกะมันออกด้วยนะครับ แกะออกเสร็จก็ต้องไล่แกะทีละลูกเลยทีละอันต้องแกะออกให้หมดนะครับไอ้จุกดำๆมันนะ เพราะว่ามันแข็งมันมันเขาเขาไม่กินกันเขาก็ออก นี่แกะออกเอาไม้จิ้มฟันจิ้มแล้วก็ออกจากนั้นก็เอาไปทำการตากให้แห้งครับ นี่อันนี้ผมล้างไว้ละเดี๋ยวมาดูแป๊บหนึ่ง โอเคครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราเราล้างไว้เรียบร้อยแล้วครับผมก็เอามา ตากรอให้มันแห้งครับก็ผึ่งพัดลมไว้เลยนี่เอาพัดลมเป่าให้มันแห้งไวๆเลย นี่ครับรอมันแห้งครับมันยังไม่แห้งเดี๋ยวเขาว่าจะเอาไปตากแดดอยู่ตอนนี้มาผึ่งพัดลมไว้ก่อนแล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมครับไห ไหแก้วเลยครับเท่ดิแล้วก็น้ำตาลกรวดครับแต่นี่มันไม่น่าใช่น้ำตาลกรวดเลยก้อนมันใหญ่อะใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวคงจะต้องเอาไปทุบครับให้มันละเอียดละเอียดหน่อย นี่ครับน้ำตาลกรวดเดี๋ยวจะต้องเอาไปทุบให้มันละเอียดละเอียดแล้วเราก็เอามาใส่ครับ และที่สำคัญส่วนที่สำคัญนี่ครับ แอลกอฮอล์ครับนี่เราต้องมีแอลกอฮอล์อันนี้ก็มีอยู่แค่ห้าลิตรไม่น่าจะพอเดี๋ยวคงจะต้องไปหาซื้อเพิ่มอีก ไม่พอครับเดี๋ยวค่อยไปซื้อเพิ่มอีกเพราะว่าผมซื้อ ซื้อบ๊วยมาเยอะมากเลยโหลผมก็ซื้อมาอยู่ผมซื้อโหลใหญ่แบบนี้มาสองอัน แล้วก็มีโหลเล็กแอบอยู่ในนู้นอีกสองอันครับ ก็ไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงรอแป๊บ ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เกือบครบแล้วครับก็ต้องมีไห <coughs> แล้วก็บ๊วย แล้วก็น้ำตาลน้ำตาลกรวด แล้วก็เครื่องดื่มครับนี่ครับ เครื่องดื่มอันนี้ก็เป็นสุราไทย ส่วนอันนี้ก็สุรานอกครับก็เดี๋ยวเราจะทำการดองกันนะครับ นี่ครับแต่มันเหลืองไปหน่อยไม่แน่ใจจะมีปัญหาเปล่าอันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เอาพัดลมเป่าตรงนู้นให้มันแห้งๆ พัดลมเป่าแห้งๆอ่ะเดี๋ยวเราจะดองเดี๋ยวเราไปล้างขวดโหลเล็กนี่ก่อนไอ้ขวดโหลใหญ่นี่ยังไม่ได้ล้างไอ้ขวดอันใหญ่นี่ล้างแล้วเหลืออันเล็ก โอเคเดี๋ยวมาดูกันไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงต้องรออีกปีนึงครับค่อยรู้กัน ตอนนี้ก็เริ่มกรอก บ๊วยเขาลงไปแล้วครับ โดยเราก็เอาน้ำตาลกรวดไปทุบหน่อยแม่งใหญ่เกิน เหมือนก้อนอิฐก็เลยไปทุบให้มันเล็กๆแต่ก็ไม่เล็กมากครับแล้วผมก็มาใส่โหลละ เอามาใส่โหลก็วางสลับสลับไปอย่างนี้ครับเอาน้ำตาลไว้ข้างบนเยอะๆหน่อยเพราะเดี๋ยวว่าไงมันละลายมันก็น่าจะไหลลงข้างล่าง หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดาเอา ก็อันนี้จะเป็นโหลใหญ่นะซื้อมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ไปร้านพวกที่ขายถ้วยกระเบื้อง ส่วนอันนี้โหลเล็ก อันนี้สามลิตร ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่ลิตรห้าลิตรหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่อันนี้แค่สามลิตรนะ อืมอันนี้กำลังดีครับ แต่ว่าอันนี้มันใหญ่ไปนิดหนึ่ง ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยเติมเหล้าครับตอนนี้ลองเอามาเรียงๆกันก่อนจะเช็คปริมาณครับว่าบ๊วยที่ผมมีมันจะได้เท่าไหร่ก็ เดี๋ยวค่อยไปซื้อเหล้ามาเติมเพิ่มครับไม่น่าจะพอ ตอนนี้ก็เติมเหล้าไปแล้วนะครับเติมสุราเข้าไปแล้วครับแต่ว่าเหมือนผมจะใส่น้ำตาลน้อยไปหน่อยผมก็เลยอัดน้ำตาลเพิ่มไปอีกข้างบน พอดีเป็นดูสูตรมาก็เลยเอาน้ำตาลใส่ไปข้างบน อีก ก็รวมแล้วไหตัวนี้ผม น่าจะเป็นห้าลิตรครับไหตัวนี้ห้าลิตรเพราะว่าไอ้นี่สุรา ตัวนี้มันห้าลิตรไงเนี่ยห้าลิตรมันเติมไปประมาณแค่เนี้ย น่าจะเหลือประมาณลิตรหน่อยๆนี่ครับ ส่วนบ๊วยก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เพราะผมซื้อมาสิบโลมันก็จะเหลืออยู่ เหลืออยู่ เนี่ยแล้วก็เติม ไปประมาณนี้ครับก็น่าจะเสร็จแล้วหนึ่งโหลเดี๋ยวก็โหลต่อไปเดี๋ยวกำลังทำอยู่ครับโหลต่อไปเป็นโหลจิ๋ว เดี๋ยวทำโหลเล็กมั่งโหลสามลิตรครับ โหลสามลิตรจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับจากการที่คำนวณมาครับจากโหลใหญ่นี่น่าจะโหลห้าลิตรนะครับแล้วก็โหลเล็กโหลเล็กนี่โหลสามลิตรก็ใช้นี่ครับ ใช้น้ำขาวตัวนี้ไปห้าลิตรก็ยังเหลืออยู่ก็คิดว่าห้าลิตรนะครับพอดีครับนี่ครับห้าลิตรก็จะเติม ได้ตามนี้ครับส่วนน้ำตาลน้ำตาลนี้ไม่แน่ใจว่ายังพอหรือเปล่านะน้ำตาลตอนนี้ผมใช้ไปสองกิโลนะขวดนี้ใส่ไปโลครึ่ง ส่วนนี้ใส่ไปแค่ครึ่งโล เดี๋ยวอาจจะต้องมาเติมเพิ่มครับเดี๋ยวไปหาน้ำตาลเพิ่มกันพอดีซื้อมาไม่เยอะครับน้ำตาลซื้อมาน้อยไปหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเติมเพิ่มเอาครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละที่เหลือก็เดี๋ยวจะห่อถุงดำครับเอาถุงขยะเตรียมไว้แล้วเอาถุงขยะสีดำมาห่อ แล้วก็เขียนวันที่ไว้ก็อีกหนึ่งปีเดี๋ยวมาเจอกัน แค่นี้นะครับสวัสดี ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือซื้อมาทั้งหมด บ๊วยสิบกิโลนะครับสิบกิโล ก็ใช้ ก็ใช้น้ำตาลไปทั้งหมด น้ำตาลใช้ไปทั้งหมดสี่กิโลครับก็เฉลี่ยเฉลี่ยเอาแล้วผมก็จะเขียนเขียนบอกอย่างเงี้ยใช้น้ำตาลเท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้แปะเขียนผิดนะเนี่ย ก็เขียนบอกว่าเราใช้น้ำตาลเท่าไหร่แล้วเราก็เอามาแปะมาแปะครับแล้วก็เขียนวันที่ไว้ ก็ใช้ ใช้สุราไทยไปทั้งหมดเลยนะครับก็ใช้อันอันหลังนั้นห้าลิตร ห้าลิตรแล้วก็ไอ้นี่อีกหกขวดนะครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับสี่ โหลเล็กสองโหลใหญ่อีกสองประมาณนี้แหละเดี๋ยวไงอีกปีหนึ่งแล้วกันค่อยมาดูกันเนาะ อันนี้ไม่เต็มนะครับ ส่วนนู้นล้นเลย <laughs> อันนี้ก็พอได้พอได้น้ำตาลเริ่มละลายแล้วครับไวมาก โอเคนะอีกปีหนึ่งค่อยมาดูแล้วกันครับสวัสดีครับ